สวัสดีจ้ามื้อนี้ย่างออกกำลังกายตอนเช้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็อยู่แคมป์อีก คืนหนึ่งเป็นคืนที่สองถูกมากพี่น้อง บรรยากาศแบบว่าวิวหลักร้อยหลักล้านเลยจ้า บรรยากาศหลักล้านแต่ราคาแคมปิ้งแค่ เอ่อสองร้อยเจ็ดสิบโคนย่างถืกพี่น้องจ๋า ย่างถืกที่แรกสะไทยคิดว่า ประมาณสัก เอ่อสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยพี่น้อง ที่ไหนได้สองร้อยเจ็ดสิบเบิ้ง บรรยากาศเบิ้ง เบิ้งเอาโลด เบิ้งบรรยากาศ สุดสุดติ่งกระดิ่งแมวพี่น้อง อืม สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยจ้า เบิ่งนี่ มองสุดลูกหูลูกตา โอ้ยายนี่เล่นน้ำแต่เช้าพี่น้องจ๋าเก้าโมงครึ่ง นี่บรรยากาศอยู่เลาะแคมปิ้ง กินข้าวกินน้ำพุ่นละพาครอบครัวครอบครัวมาเที่ยว อันนี้ก็เป็นหม่องที่เด็กน้อย ปีนเล่น สาวไทยก็สิย่าง เอาพุ่นละพ่อใหญ่ก็ยืนอืดอืดปืดอยู่เทิงเนินพุ่น
Ja, det gör det. Jag är på semester. Ja. Jag har inte en aning. Nej.
เป็นตามี ปลาพี่น้อง
Vad, vad var det? Larm?
อืมทางนี้ก็ สุด ยอดแต่ว่าผู้ใดมาแคม
Ja, ja. Det, det behöver vi inte återkomma för jag ska ingen larm här.
ปิ้งมาตั้งแคมป์
Ja.
พู้นล่ะมาตั้งเต็นท์ได้เลยหม้องนี้ เพราะว่าปกติก็จะมีเพิ่นมาเช่าตั้งเต็นท์เต็นท์อาจจะถูกแน่พี่น้องจ๋า คนก็มาตั้งเต็นท์นี่เลย เบิ่ง น้ำนี่ใสแจ๋วเลย บรรยากาศเงียบสงบพี่น้องพุ่น ทางพูนก็ชายหาด เป็นหาดที่เขาเจ้าลงเล่นน้ำเขาเอิ้นเป็นเอ่อ ของ private เนาะของส่วนตัวของบุคคลส่วนตัวเพราะว่าเพิ่นมีบ้านพักอยู่ หันมันเป็นอยู่หน้าบ้านพักเพิ่นพอดีเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นแขกขาจงขาจรหยัง ไม่สามารถเข้าไปได้จ้า แต่ว่าดีคือกันในประเทศสวีเดนนี่เขาเจ้าแบบว่าเคารพกฎระเบียบไหม นอกจากว่าเออเฮาบ่ฮู้จักกฎระเบียบเพิ่นอีหลีอิหยังซี้นะ เพิ่นก็แนะนำเฮาเพิ่นก็บอกเฮาแหม ดีมากเลย โอ้
Bara hoppar. Ja. Jag har sett flera gånger de har hoppat.
แฮแม่
Man har sett fisk.
อืม Beror på vad vi ska ha fiska för. Är det mask? ปลาบ่อนอยู่บึมบึมพี่น้องเอ้ยปลาบ่อนพุ่นน่ะ มีปลาอยู่ดินี่ เสียงน้ำอยู่ใส่ไหลจอกจอก อืออ่อนซอนอ่อนซอน ย่างเล่นนำพ่อใหญ่ยามมื้อเช้ากัน บ่เช้าปานใดดอกกินอาหารเช้าแล้วประมาณเก้าโมงกว่า พู้นน่ะ เขาเจ้าเป็นตาได้เงินคักหยังวะโอ้ยอ่อนซอนอ่อนซอนแรง มื้อแลงน่ะสิตกปลาเบิ่งก่อนดูสิได้จักตัวบ่ปลาบ่อนอยู่บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามบ่แม่นปลาบ่อนน่ะตกปลาแล้วบ่ได้จักตัว โอ๊ย ได้ small fish แต่
Ja.
อันนี้โดมอิหยังบ่รู้ มื้อวานนี้หินยอง ตายายก็เตรียมตัวกลับบ้าน อันนี้ก็ลูกดก เขาเจ้าพาลูกพาเต้ามาเที่ยวหน้าร้อนพี่น้อง หน้าร้อนมันเป็นหน้าร้อนที่โดนมาก เอ้อบ่แม่นเว้าผิด ที่สั้นมาก แต่ว่าหน้าหนาวนี่โดนมากพี่น้องจ๋า ไปย่างต่อ มีอันนี้นำ Kanske man kan sit in och kolla
Nej, nej, det
stjärnor.
är, ja, det är observatorium. Eh, E U har betalat. Det är väl något för att kolla på stjärnor.
อ๋อ อ๋อเพิ่ น
Det är inget som vi får göra.
อันนี้อันอันนี้มันเป็นโดมที่ว่าของของไอ้พวกของเอ่อเป็นของอีอีลูปป่ะบ่เพิ่นแบบว่า เข้าไปในโดมนี่แล้วเพิ่นก็สิเข้าไปส่องเบิ่งดาวยามมื้อคืนแต่ว่าเฮาบ่มีสิทธิ์เข้าไปได้เฉพาะของหลวงของอันยุโรปเนาะพี่น้องจ๋าแล้วเบิ่งอันนั้นเพิ่นตั้งแคมป์ตะมุตะมิเห็นบ่บ่แม่นแคมป์สิเขาเอิ้นเต็นท์เออ ตั้งเต็นท์อันนี้เพิ่นก็สิมีมินิกอล์ฟว่าซั่นว่า มินิกอล์ฟมินิแกฟเล่นบ่เป็นดอกเพราะไงแต่ว่าเฮาก็ต้องไป Vi måste låna och betala för.
Ja, jag bara kollar.
เอามินิกอล์ฟออกกำลังกายพี่น้องจ้า <laughs> เย็น
Hole in one.
เย็นเย็น
<laughs> Nej, nej, nej.
<laughs> คักผู้ลางคนพู้นรถสาวไทยก็จอดอยู่พู้นอันนี้ก็เป็น reception เป็นหม้อง เป็นหม้องเรามาจ่ายค่าเช่าที่ต่อคืน ถ้ามีสาวไทยเช่าหม้องที่ที่บ่มีไฟเนาะค่ะเนาะใช้แก๊สแต่แต่บางคนหลายคนเพิ่นก็ใช้แบบมีไฟเพิ่นสิได้ชาร์จนู่นนี่นั่นเนาะ มันก็ราคาจะแตกต่างกันไป อันสองร้อยเจ็ดสิบก็คือไม่มีไฟฟ้า แต่ถ้ามีไฟฟ้าก็อาจจะเป็นสามร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องจ๋า บรรยา กาศนี่
Jag ska bara gå fram och kolla.
บรรยากาศนี่แบบว่า โอ้โห สุด แดดแจ่ม ตอนเนี่ย ตอนเช้าประมาณเก้าโมงกว่า ยี่สิบหก องศา เพิ่นก็มีหม้องทิ้งขยะขยะมี นี่แหละพี่น้องจ๋า แล้วก็มีเป็นพวกอ่าบังกะโลบ้านเราก็เอิ้นบังกะโลอยู่นี่เพิ่นเอิ้น stugan ให้เช่าเนาะค่ะเนาะ บังกะโล for rent จั่งซี้นะ อันนี้ก็ อัน stugan hyra พี่น้องจ๋าพู้นล่ะ บรรยากาศสุดๆไปเลย เอาหมาจิ้งจอกอืมพี่น้อง กลับมารถแล้วจ้า บรรยากาศสุดๆ บรรยากาศสุดๆไปเลยฮ้อนแดดพี่น้องฮ้อนแดดฮ้อนแดด อืม ย่างตกมาลุยคุยไข่พี่น้องจ๋า อันสำหรับพี่ๆเด้อค่ะ เด้อถ้ามักคลิปนี้เด้อช่วงนี้สาวไทยก็สิมีประมาณคลิปที่แบบว่าออกเที่ยวเนาะค่ะเนาะขึ้น อ่าขึ้นเหนือเหนือเหนืออย่างเดียวค่ะ ไม่ล่องใต้นะคะ ปีนี้ก็คือล่องเหนือ ล่องเหนือแล้วก็ก็คือ จะมีตั้งแต่ภาพออกภาพเอ่อธรรมชาติออกเที่ยวช่วงนี้เนาะค่ะเนาะบิ๊ก อาทิตย์สองอาทิตย์นี้พอหลังจากนี้สาวไทยก็จะมีคลิปมาเก็บเห็ดแล้วก็เข้าป่าเก็บผลไม้ป่าให้พี่ๆได้ชมต่อไปเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆที่รอเบิ่งสาวไทยเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะก็ให้เบิ่งภาพที่สาวไทย เอ่อพาท่องเที่ยวก่อนก็มีบ้างล่ะพี่น้องจ๋าให้ให้เวลากับคนที่ฮักเฮาแล้วอยู่เคียงข้างเฮาเนาะค่ะอันคือเอาง่ายคือคู่ชีวิตน่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นตามใจเฮามาตลอดแล้วบัดทีนี้เฮาก็สิเก็บเฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่งานเก็บแต่หมากไม้ทุกปีทุกปีหลายก็บ่ได้มีเวลาให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยเอาเวลาให้เพิ่นแหน่จักหน่อย จากอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ผู้เฒ่าเพิ่นก็มีแรงใจแล้วล่ะพี่น้องจ๋า อัน ก็เลยจะบอกว่า ประมาณนี้ก็คือมีคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋าเที่ยวแคมปิ้งแหน่อยู่ในป่าตก อ่าตกปลา เอ่อเฮ็ดกิจกรรมอีหยังที่เป็นเอ่อเป็น nature เป็นเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตาม